เรื่องของความกตัญญูกตเวทีนี่ก็เป็นภูมิของสัปบุรุษสัปบุรุษคนดี ถ้าอสัปบุรุษเนี่ยความอกตัญญูอกตเวทีนี่เป็นภูมิของอสัปบุรุษ การรู้คุณการตอบแทนคุณนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นธรรมที่เป็นฝ่ายแห่งกุศลที่พระศาสดาได้ตรัสไว้ให้พวกเราเนี่ยมีอย่างน้อยเช่น ต่อมารดาบิดา และการตอบแทนบุญคุณอย่างสูงสุดถ้าเรารู้คุณมารดาบิดาแล้วเนี่ยก็ให้ตอบแทนด้วยการให้ทำ4ประการ คือยังมารดาบิดาผู้ยังไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ให้มีจาคะสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทาศรัทธาสัมปทาคือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ตัวศีลสัมปทาก็ชี้มาที่ศีลห้าให้พวกเรามีศีลห้าตัวจาคะสัมปทาก็ชี้ไปที่การละความตระหนี่อันเป็นมลทิน ตัวปัญญาสัมปทาก็คือการเห็นอนิจจังความไม่เที่ยงเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเป็นทุกข์แตกสลายเป็นของไม่ใช่ตัวตนจริงเป็นอนัตตา